มาลองคางกุ้งของกับแก้มกันค่ะ อดใจไม่ไหวมันน่าทานมากเลยกดสั่งมาลอง จริงๆตัวนี้เขามีสองรสด้วยกันนะคะรสต้มยำกับรสหม่าล่า แต่วันนี้นะคะจะมาลองรสต้มยำให้ดูค่ะ ถุงใหญ่อยู่นะคะทุกคนเนี่ยเท่าหน้าเลย อืม เปิดกลิ่นคือแบบพุ่งเข้ามาเลยทุกคน โอ้ ทุกคนได้เยอะมาก ชิ้นใหญ่มาก อืม อร่อยมาก อืม แซ่บมากแม่ เปรี้ยวๆเผ็ดๆแต่ว่าไม่ได้เผ็ดมากนะคะทุกคนค่ะ คือแบบเผ็ดแบบกินได้เรื่อยๆเผ็ดแบบอร่อยอะเป็นต้มยำที่แซ่บ คือทานได้เรื่อยๆเลยทุกคน คือมันอร่อยกินเพลินสุดๆ ทุกคนแล้วได้เยอะแบบนี้เต็มจานเลยนะคะทุกคนค่ะ ราคาแค่หกสิบเก้าบาทเท่านั้น ใครอยากทานคางกุ้งทอดกรอบแบบแซ่บๆนะคะทุกคนค่ะ จัดไปเลยค่ะทุกคน คางกุ้งของกับแก้ม